วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สิบ ความจริงของโลกใบนี้ ที่คุณต้องยอมรับมันให้ได้ ความจริงเหล่านี้อาจจะฟังดูเจ็บปวดในตอนแรกครับ แต่ถ้าคุณยอมรับและทำความเข้าใจกับมันได้ คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบมากขึ้น เริ่มต้นกันที่ข้อแรกครับ ชีวิตไม่ยุติธรรม และมันไม่จำเป็นต้องยุติธรรม บางคนอาจจะเกิดมาพร้อมกับโอกาสที่มากกว่า บางคนต้องดิ้นรนกว่าเดิม แต่ถ้าคุณมัวแต่คิดว่ามันไม่แฟร์ คุณอาจจะเสียพลังงานไปเปล่าๆ สิ่งที่สำคัญคือการมองไปข้างหน้า และใช้ทรัพยากรที่คุณมีให้เต็มที่ ข้อที่สองครับ ไม่มีใครสนใจคุณมากเท่าที่คุณคิด คนส่วนใหญ่ครับ ไม่ได้สนใจคุณมากอย่างที่คุณคิด พวกเขายุ่งกับปัญหาของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นหยุดกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ แล้วคุณจะรู้สึกปลดปล่อยมากขึ้น ข้อต่อมาครับ เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เงินซื้อโอกาสได้ แน่นอนครับว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่มันช่วยให้คุณซื้อโอกาสในการพัฒนาตัวเองได้ เช่นสุขภาพ การศึกษา หรือประสบการณ์ชีวิตดีๆ เพราะฉะนั้นครับ การบริหารจัดการเงินของคุณให้ดี ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ ข้อที่สี่ครับ คุณจะไม่มีวันพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับสิ่งใหม่ๆ ไม่มีช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง ถ้าคุณรอจนพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย จงลงมือทำตอนนี้เลยครับ แล้วปรับตัวและเรียนรู้ระหว่างทาง ข้อที่ห้าครับ ไม่มีใครมีความสุขตลอดเวลา อย่าหลงเชื่อภาพลวงตาบนโซเชียลมีเดียครับ ทุกคนล้วนมีวันที่ดีและวันที่แย่ ความสุขไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหา แต่มาจากการยอมรับมัน และหาวิธีเดินผ่านมันไปให้ได้ ข้อต่อมาครับ คนที่คุณรักจะจากไป ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง ฟังดูเศร้านะครับข้อนี้ แต่ความจริงข้อนี้ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของเวลา ให้เราได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักให้มากที่สุด เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ข้อที่เจ็ดครับ เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด คุณสามารถหาเงินเพิ่มได้ แต่คุณไม่สามารถซื้อเวลาคืนกลับมาได้ จงใช้มันอย่างคุ้มค่า และอย่าปล่อยให้มันสูญเปล่าไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ ข้อที่แปดครับ ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่อายุ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง บางคนสำเร็จเร็ว บางคนสำเร็จช้า แต่สิ่งสำคัญคือการเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป และอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ข้อที่เก้าครับ คุณจะไม่มีวันทำให้ทุกคนพอใจได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน จะมีคนที่ไม่พอใจคุณอยู่เสมอ หยุดพยายามทำให้ทุกคนชอบครับ และกลับมาโฟกัสกับการทำในสิ่งที่คุณเชื่อและคุณรัก ข้อสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วทุกอย่างจะผ่านไป ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะเจออะไรอยู่ ให้จำไว้ว่า this too shall pass ทุกสิ่งทุกอย่างไม่คงอยู่ตลอดไป ปัญหาที่คุณเจอในวันนี้ สักวันมันจะกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำ ให้เราได้ย้อนกลับมานึกถึงมัน ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำที่ดีหรือความทรงจำที่ไม่ดี ขอบคุณที่รับฟัง podcast ในวันนี้ครับ หวังว่าความจริง สิบ ข้อนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น และใช้ชีวิตด้วยความสุขและความสงบ หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมแชร์และคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ